บุ้ยไม่อย่างอีบาทเดียว <laughs>
แจกจ้าแจกจ้า
มันมาขึ้นนางกวักเถอะนี่
แจกจ้า
อันนี้มันเป็นนางกวักอันนี่
ไม่ยังล่ะ
ผู้ชายจะเป็นนายกวัก
แจกจ้าแจกจ้า
บี้
ครับ
พ่อไม่น่าสิบอก
ครับ
ยังเนาะไป
ตอนนี้700,000 sub แล้วผม
เย
โอ้ครับขอบคุณครับ
้
เมื่อแรงพ่อพาไปกินเราไปจัดปอกข้าวหากินเรา
โอ้
หยุด
อ่ะจวดจะครับบ้าน
มาหยุดย่างแต่ยันนี่
ที่พ่อเอาซื้อมาบอกให้ผู้เฒ่าก็พ่อ
ยังเกาะ
ซื้อมาให้
ซื้อมาไม่พูดไหนอีกนี่มึงสิสูบมาซะบ่
ห่วย
ซื้อมาผู้เฒ่าผู้แก่
ชื่อ
ซื้อมาผู้เฒ่าผู้เฒ่ามันสูบมาจะได้บัดนี่
ว่ามาว่ามา
มามึงกับมาเนี่ยมึงว่ามาแม่มึงกูว่ามันซื้อมา
โอ้ โอ้ย
ห่วยบักนี่
เออเป็นมา
มา ข้ามเขียว
พ่อ
ศูนย์
โอ้
ไปซื้อ
เอ็มส่งกูแตกลูก
แต่พ่อ
ชื่อมาม่า
ซื้อยังเกาะ
ซื้อว่ามาบอกให้ผู้เฒ่า
ซื้อมาปะป๋อง
แม่
ใครกี่ดมป๋องมาเนี่ย
โอ้ย
ว่าปลากระป๋องให้ผู้เฒ่า
บอกเดี๋ยวลูกบอกเดี๋ยวซากูเมื่อยบอกมึงบอกซาหยังเกาะซื้อยังเกาะ
ซื้อมาปลากระป๋องให้ผู้เฒ่า
ฮะ ซื้อยังเกาะ
ซื้อมาปลากระป๋องให้ผู้เฒ่า
ซาซายังซื้อมาปากกระป๋องมันก็ไม่พอมาเอาไว้ซาซา
อ้าว
ซื้อ มาม่า
เออ
ไปแจกผู้เฒ่า
โอ้
โอ้
ก็ปลากระป๋อง
โอ้
อ๋อ
แม่
เมายังหนีบ่พ่อไปกินเรา
แม่น
ซื้อมาแจกผู้เฒ่า
แม่น
ปากกระป๋อง
แม่น
ห่วย
โอ้ยคิดดีเลยบางนี่
แม่น
ห่วย ไอ้พ่อไปจวดซามัน700,000 แล้ว
บ่ได้ บ่ได้
พ่ออุตส่าห์ว่าสิบัวขาหมูขาหมามา
บ่ได้
ฉลองนี่มันบาป
บ่ได้
อืม
เอา
บ่ได้วะ
กระเป๊กเดียวกับเจ้านึงกับป้ากันจะชอดมาเลย
บ่ได้ บ่ได้
ไอ้โลกนี้มันโสภาชนะ
บ่ได้บ่ได้
เออ
บ่ได้บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
อ้าวมึงเป็นพ่อกูทำอะไรนี่ มึงก็บอกให้กูกินอย่างนี้
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้
ฮะ
บ่ได้
มึงไปสี่หนักวัจราจรเด้มึงจะปรับกูก็หาไหน
บ่ได้
เออ
เมาหรอมัวตี เมาหัวมัวหรอก กูมีแต่มวนกับเสื่องนั่นแหละ
เออ
หยุด
เออหยุด
โอ้ยรูปหลังไงนะพี่
เออเอาไปเป๊กมันจะตัดได้อีก
เอกกี้เด้
หยุดหยุด
อันว่าเพื่อนเราขึ้นเมาหรอตัว
หยุดหยุด
โอ้ว่า
มึงอย่ามาสี่หนากูปานจราจรไร
หยุด หยุดนะไปไปไป
ห่วย สรุปไปที่ไหนนี่
อ่ะ
ไว้ซื้อเอาซื้อ
ว่าอยู่นี่พ่อสมบัติถอนหมดมาแล้ว
บริหารจัดการเลย
โอ้
เอาเงินไปซื้อยังเกาะ
ซื้อ ปลาปลาให้ผู้เฒ่า
ฮะ
ซื้อมาปลากระป๋องให้ผู้เฒ่า
ซื้อมาปากกระป๋องพ่อเฒ่า
แม่น
บอกจะซ่า
เอายังอีกว่า
บอกเลยเนี่ย
น้ำมันท่านถ่วมมันต้องแจกมาปากกระป๋องนะน้ำถ่วมก่อน
เอาแจกเอาแจกตัว
ของสิงไปตักน้ำยังเงื่อนไปเงื่อนไหนที่มันสิเป็นปัจจัยนะ
โอ้ใจกว่าหมู
เออ
โอ้
กระสันการจัดป้อง
ครับ
เนี่ย
เอาให้เกียรติมัน
โอ้
ก็เป็นหนึ่งในสมาชิก
ครับ
ผู้นำทีมงาน
ผู้นำทีมงานโอ้
เออ แม่นล่ะ
ก็จะพากันไปซื้อมาก็ปลากระป๋อง
มาม่ามาม่า
เอามาเอามา
มานะมาก่อย
โอ้
กูจะ
เออเว้ย
พ่อ
<coughs>
ดีดแมงเบิดขึ้นรถ
ไป
ฮะ
หาซื้อ
ไป
เสื้อมาเจ้าไปเจียวหญ้าเด้อ
หา
เสื้อมาแล้วกัน
เอาไว้
เจียวหญ้ามันกินมันนี่ก็เสี่ยงอัดก่อน
โอ้ยมันคนละมา
โอ้ ยเราเนี่ยมาโซฟาซะหน่อยอีพอ
โอ้ย
ไปให้ไปซื้อ
ไปจะบ้าบ้า
ครับ
ครับผม
บ่เคยจะบ้ากัน
ไป
แม่นหยังอีกบาทนี่
แจกจ้า
นี่นะบอน่าไปซื้อหัน
แม่นครับ
ปาดเห็นตะนางกวักพะนะ อันนี้นายกวักตัวนี่
แม่นครับ
แจกจ้าแจกจ้า
เฮ้ย
แจกจ้า
แจกแล้วตี เอาก็ซื้อมาหน่อยสิมันหรือมันคำก่อนบ่
มันคำเหรอครับ
นั่นเดี๋ยวเลือกเรียนหมดจักฝ่ามา
จ้า
ปาด โอ้แจกเบื้องต้นมานี่
แอนพ่อ
แม่นครับ
ห่วยอังซี่ถ้าจะได้หลายก็แจกคนละหน่วย ใครกัน จักถาดกัน
โอ้ไป ฮะหาครับ
ห้าถาด
แจกจ้าแจกจ้า
ที่ไปแจกใส่ได้เกี่ยวนี่
ไป ฮะโอ้ย
เนอะ
อันแจกไปเบิ่งงานหลังเดียวครับ
แจกจ้า
ได้หลังไหน
นี่เงี้ยครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะ
จ้า
ของบ่คืนถวยไปแล้วครับผม
จ้าแจกจ้า
เฮ้
แจกจ้าแจกจ้า แจกจ้าแจกจ้า
โอ้โหลูกพ่อลูกพ่อ
ไงลงคล้องซะเนาะ
ป้านายปัว
บ้าบ้าบ้า
ป้านายปัวปีไม่ต้องไป
นี่คือความคิดของผอ.ครับเราจะให้เขาคัดสรรคิดสรรเองเลยนะฮะ
แจกจ้าแจกจ้า แจกจ้า แจกจ้า
แล้วครับนี่คือนางกวักครับผม
แจกจ้าแจกจ้า
มันก็จะไปขายโรตีแต่พี่
ไปขายรถนี่ครับ
แจกจ้าแจกจ้า
ขายยังเรา ขายอีหยังเรา
เอาใครมาแจกเพิ่นครับ
แจกจ้าแจกจ้า
โอ้เงื่อนอะไรโลกไกชันเลยเด้อ
แจกจ้า
เหมาะสำหรับการถ่ายหนังนะฮะ
แจกจ้าแจกจ้า
ฮะ พี่มาพี่มาตั้งพี่
โอ้ยตายตายตาย
เดี๋ยวมาตั้งพี่
เดี๋ยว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 ขวาเดี๋ยวขวา โอ้ย
นี่พ่อใหญ่ใจเรายังเงื่อนอยู่นี่
ที่ว่าแต่นายปัวขวบไม่ได้หน่อย
แจกจ้า
คุณ นางอยู่เงื่อนพี่น้องครับนี่คือ บ้านพ่อใหญ่ใจครับผมอยู่ผู้เดียวครับนุ่มโสดครับผมอยู่ผู้เดียวสวัสดีพ่อใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อยู่ดีไม่แห้งอยู่ผู้เดียวครับเถ่าอยู่ผู้เดียวเพื่อนนะครับผม
ลงไงลง
นะครับผม ไม่หยังไงบอกพ่อใหญ่มือนี้เอายังมาแจก
เขาแจกครับผม
ฮะ เอายังมาแจกบอกพ่อใหญ่
เอามาใครมาแจกครับผม
เฮ้ยมาแจกไปบักลาต้องเอาไปพ่อใหญ่เลยไป เอายังให้พ่อใหญ่นะมือนี่ อันนี้อยู่ผู้เดียวพี่น้องครับอยู่คนเดียวนะครับผมผู้เฒ่าอยู่ผู้เดียวครับผมนะครับ แบ่งไปเลยเอาอะไรไปบ้างนะครับวันนี้ครับความคิดของผอ.บี้ มาแม่พ่อใหญ่มาเอา ครับผม นะครับเอาป้ามาไปใครยกไปบี้ พี่น้องครับผมยางบ่ได้ได้พี่น้องนะครับ นี่ มาม่าเอาไป ครับผมผู้เฒ่านะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่มอบไข่ครับผม
ให้อยู่ดีแม่งเด้อ
ครับ มาพ่อใหญ่เลย
บัดนี้นะอยู่ดีแม่งเด้อ
ไปเอาไว้บักละพุ่นพี่ไอ้ไปเลย ผู้เฒ่า ไปกิน อยู่ผู้เดียว ครับผม ไปใส่ต่อเข้าบ้านนี่
ไปใส่ต่อพี่
เฮ้ยไปเฮียน
ฮะ
ไปเฮียนไหนล่ะ
เฮียนไหน นะครับอันนี้คือสภาพของ นะครับเพื่อนพยาใจพี่น้องครับอยู่ผู้เดียวกับผมสะอาดสะอาดพี่น้องครับอันย่างว่าได้เรื่องแต่ว่าน่ะแปลนเบิดเฮือน แปลนเบิดพี่น้องแล้วเรากวดเราปัดเรากวดออกแปลนเบิดครับผม นะครับเร็วๆนี้เราจะมาถ่ายหนังที่บ้านหลังนี้นะครับผม <laughs> ครับผมไปไปเนี่ยเดินทางเด้อไปเด้อพ่อใหญ่เด้อ อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง ไป
ไปละบ้านเฮียนไหนต่อ
เฮ้ยตาม
ไปเลยหาเงินผู้ใดผู้เฒ่าผู้เพิ่นบ่มีลูกมีเต้า
โอ้ย
นะครับผม
จะหยอกกันแค่ไหน
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ
ไปเรื่อยๆนะฮะ
นี่นะครั้งว่าไหม
ไปแล้วครับพี่น้องครับผมอ่ะ หนึ่งความดีที่ทำครับ
เอาไปเฮียนไหนต่อ
จันป่อง
ครับ
เข้าไปหาแนวมาจวดนะ
หยุด
นี่
จักวัดน้อยก็ดีเลย
หยุด
ไอพ่อถอนแท้ละ
หยุด
ไปถอนอะไรมันเมื่อยเลย
หยุด
มึงจะว่าหยุดหยุดหยุดปัจจราจรกูจะเตะมึงงานของคุณได้
หยุด
มึงบอกไปคำเดียวเดี๋ยวจี
เดิน
ไม่รู้ ไม่รู้ ก็ไม่รู้ เอ้ยไปหาไม่ไงคุณบาทนี่ เข้าไปเร็ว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 
ต่อใหม่นะต่อใหม่
เอาสู้ได้ปะสู้ว่าได้ก็บอกไม่ยังยังมา ยังยังมาพี่ เอา
จอดจอดจอดพี่จอด
จอดจอด
จานฟองเฮ็ดหยัง
เอาของกันมาไง
เฮ็ดหยัง
หยุดดูด้วยยุยด้วยบุยบีบไปหยุดต่อ
ห่วยจังไงก็ลูกพี่
เอา
จานฟอง
เอาอันนี้ผู้เฒ่านะครับผมเอาพี่เอาไง เอาไหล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  เอาไง
ขอบคุณค่ะ
เอาไงเลย
โอ้ย
เอาไม่ไงเอาไม่ไง
มันเด้อ
สาธุ หายเข้าไป
เฮียนไหนต่อลูกพี่
ระวังดำมันการฟองมันหรือว่าแห้ง
พูดไปหายายหนูพูดไปหาบ่นี่ไป เอาละครับท่านผู้ชม ว่าอาจารย์ปอง ทุกเจ้าไปนักกันสองคนทายกันเองได้บ่คอยไปจวดก่อนได้บ่
บ่ได้
โอ้ยพ่อพระจวดอยู่มือนี่
หยุด
หัวหน้าเพิ่นว่าบ่ได้ว่าทำไมหัวหน้าเพิ่นบ่ให้จวด
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ยังคือสิบ่ได้
โอ้รถ
ได้ให้เก่าล่ะ
หยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลย
นะครับผม
ก็ดีเลยพี่
นะฮะเบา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  เบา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  นี่ไอ้ไม่ใหญ่น้ำนี่ยางมานี่
จอดจอดพี่จอดจอดจอดเจ็บแล้ว
เบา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  ใหญ่มาเอาอันนี้แล้ว
ไหลลงวัดจะลงไป
ใหญ่มาเอานี่ไม่ใหญ่มาเอานี่
ได้ครับ
เอาใครใหญ่ เอา เอาใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่เลยเอาเลยครับ เอาให้ครับเอาให้ เอาไปเลยเอาให้เลย ไป ครับผมบรรยากาศนะฮะ เราจะรีบแจกแล้วครับแล้วเราจะไปจวดครับผม ห้วยให้จุดจังไหนก็เย็นนี่ ครับไปเข้ามานี่ เรียบร้อย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> ฮะ พี่ มึงเย็นอาจารย์ปองแสลกเด้อ
ไข่แตกบ่ได้
เขาน้ำเกลือก็เขาโรงพยาบาลมันคือกันเด้ <laughs> อ้าวเด็กผู้เฒ่ามาแล้วเอาแม่ให้ยายเร็ว เอาให้ยายยายมาเอานี่ครับ นี่มาเอาของ เอาให้ยายไปยกไประวังระวัง กันปองเจ้าลงอาจารย์ปองเอา
โอ้ยสิเรียนได้จังหน่อย
ครับเอาใส่ไปนี่ให้ยายมาเลยไม่ยายมานี่ นี่ไม่ยาย นี่ เอาเลยยายเอาเลย
เอามาพี่
เอามาให้ยาย เถ่าซะแล้วแกงซะละ ครับผมเอามาให้ยายเอามาให้ยายห่วยสิบ่ได้ไปสิบ่ได้เมื่อส่งบ่นี่
จะได้ถือมาส่งเยอะ
ถือมาส่งบ่ พี่เอาให้ยาย ไปพากันเมื่อส่งมายายแล้วบัดนี้
เอาถือไปส่งยายไป
เอาขึ้นยางจะไปก่อนยางก่อนมันยายติหรอ ไปแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ยายก็ได้ครับผมเอา แบ่งไปแบ่งไป ครับผม เรียบร้อยกับภารกิจมือนี่พี่น้องครับผม ตาจะพาไปถอยมาดิ
หยุด
ว้ายบักนี่กูเฮ็ดเรียกกับมึงแล้วต้องจะมาหยุดแม่งไงนี่
เฮ็ดภารกิจเรียบร้อยครับมาเฮาต้องจวดได้บ่
เอาขอบคุณพี่น้องแฟนคลับเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับที่ติดตาม700,000 ซับครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อนะครับที่นะครับติดตามพอ700,000 ซับพี่น้องครับขอบคุณครับยอดซับเข้ากับพี่น้องก็ขึ้นเนาะ
เนี่ยครับ
ขอบคุณหลายทีพี่น้องให้ความหักความเมตตาครับความห้าที่มีให้นะครับช่องเฮาบอกไว้ก่อนว่าช่องนี้ไม่มีสาระนะครับอาจจะแฝงโดยสาระบางครั้งบางที่แต่อะไรเนี่ยกับบ่มีสาระ <laughs> เน้นห้าอย่างเดียวครับนะครับพี่น้องกับเบิ้งอ้าวเบิ้งหน่อยเบิ้งหลายผมไม่สำคัญจุดนั้นเพราะอย่างว่าที่ผมทำโดยใจทำโดยความหักที่ผมมีให้นะครับผมนะครับ มักงานดันนี้นะครับมากกว่าไงซะเพชรให้พี่น้องในหัวนี่คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับขอความสุขสวัสดีมิใช่ความปลอดภัยแก่โลกนะครับความปลอดภัยไก่หางนะครับโรคภัยไก่หางนะครับโควิดนะครับผมให้พี่น้องนี้ไปไก่หางนะพี่น้องเด้อนะครับเรื่องโควิดนี่ให้เพิ่นไปไกลนะครับสุขภาพแข็งแรงจงมีแก่พี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปบ่เจ็บบ่จนมั่งมีสีสุขเฮงเฮงเฮงพี่น้องที่เปิดกิจการลงเรื่องกะให้ลงเรื่องเฟื่องฟูลูกค้าล้นหลามนะพี่น้องเด้อพี่น้องที่อีสานพัฒทินหา กินไก่บ้านทุกหม่องทุกบอลทุกพื้นที่นะครับแฟนคลับทุกๆประเทศกะขอให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำรวยรวยโควิดซ่าอย่าลืมกำวานเฮ้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทงหน้าผมพยงานะครับมาเยี่ยมยามถามข่าว ทีมงานทุกท่านครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่พี่น้องกิน FC กินทุกหม่องทุกบอลพี่น้องกะมามวนน้ำกันครับผมขอบคุณครับจากใจจริงผมเสียเพียงเมืองสกลนครขอบคุณพี่ใหญ่เราจอห์นนี่มือปราบพร้อมในงานไอปุนะครับสาธิตตายตามทีมงานทุกๆท่านแทนเช่นจิมมี่นะครับแล้วก็ทุกๆท่านนะครับทีมงานฝากพี่น้องไว้นะครับผมก็เร็วนี้ผมจะไปงานเพลงผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
นะครับภายใต้สังกัดค่ายใช่ค่ายใหญ่ไอจอห์นนี่เฮาแต่ว่าปล่อยลงช่องผมเสียเพียงเมืองสกลนครของน้องปราบสอแจงฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ซอยกันให้พี่น้องเด้อนะครับข้าพคำจ่าได้บทสุภาพ นะครับในการเล่นในการถ่ายคลิปน้องอาจารย์ป๋องเนาะต้องขออนุญาตปัดข้ามกราบพระอภัยบรรดาแฟนคลับครับผมนะครับขออนุญาตให้พี่น้องเด้อบี้
ครับ
ครับ
วันก็เร็วนี่เมื่อพอจะไปเมืองเลยบักหลาไปน้ำพอป่ะ เป็นอย่างติดเลียน
ครับผม
ก็อาจารย์ป๋องเขาขึ้นให้ตากแลนด์เนาะไปอีไปเมืองเลยเนาะไปหาลุงแหม่มเฮาเขาอีไปไฮตากแลนด์พี่น้องครับขึ้นเมืองเลยครับผมพักผ่อนจาก3
ครับ ไปหา ครับ
มื้อครับผมอังคารพุธพฤหัสนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านครับอยู่ดีมีแห้งครับแพ้มันปั่นขอบคุณครับฉลอง700,000 sub อาจจะบ่ยิ่งใหญ่เนาะอาจารย์ป๋อง
แม่ครับ
อาจจะบ่มีหมูหันตัวใหญ่ๆยังไงพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อหน้าไอ้พาไปเลี้ยงหมูกระทะแล้วกัน
ครับ ครับ
เนาะเอากินยังไงเฮาดีกว่าพ่อบ่อยากลมงัวขัวไก่มันนี่โตนมันบาป
ครับ
เอาตรงไส้ยาบาเจ้าของอันนั้นถอกผมบ่อยากเห็นพี่น้องครับผมนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้พ่อซื้อเป็นตัวแบบพันแล้วไม่ให้กันแล้วกัน
ครับ
ไม่เป็นปัญหาเนาะแต่ว่าแต่เขาอยากขาเอาเนาะเอาพ่อกับแม่เมื่อไหร่อยู่ดีสบายขอบคุณหลายสำบายพี่น้องครับผม
แม่ครับ
ครับผม
แต่ว่าขยายซองเสียงเพียวหอดลานซับไปโลกพี่น้องครับบนใหญ่ได้จันปอง
นี่ก็
ครับ
พี่น้องไปเจอไผที่มีโทรศัพท์พี่น้องบอกคนกด subscribe ช่องผมนะพี่น้องต้องเพิ่มตอนนี้700,000 sub พี่น้องบอกแค่คนละคนบอกแค่คนหนึ่ง
ครับ
ข้าวเดียวครับล้าน400,000 sub ครับผม <laughs> อยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีจ้า
สวัสดีเจ้า
ขอบคุณพี่ใหญ่ครับวานาวอเตอร์ครับขอบคุณแท่นปูนจิตเจริญขอบคุณคิงคับราโกนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ FC ทุกบงบอลนะพี่น้องเนาะหักแพ้ไม่ปั่นขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ
เจ้าพอ
จวด
ตัว
จัดปองไปเข้าป่ะนี่
ขวดหน่อยปะ
ไปถอน
หยุด
ว้าย
ไปไม่ได้
มันเลี้ยงงานเดียวเวียกเดี๋ยวนี้
บ่ไหนจะได้นี่
โอ้ย
ไปจัดปองถอยถอน
หยุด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 
มึงมาหยุดปั่นจราจรแถบี
เอาไว้
เอา
เอาจะได้ว่ามันเป็นน้องพร้อมนี่กูพร้อมเลยนี่
ไฟแดงไฟแดง
ไปเด้อ
ไฟแดง
แม่น
ไฟแดงโอ้ยไฟ
ไฟ
ไปหาขวดหน่อยไป
ไป
หยุด
หยุดโอ้ยหยุด
โอ้ยตีนละบาทนี่